สาวๆที่อยากจะมีผิวหน้าที่ดีนะคะก็ควรที่จะใส่ใจแล้วก็ดูแลผิวนะคะอยู่เสมอค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ใบหน้าของเรานั้นมีปัญหาแล้วค่อยมาสนใจนะคะแต่สำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหน้าที่เป็นหลุมสิวไม่เรียบเนียนนะคะก็อย่าเพิ่งกังวลใจกันไปนะคะเพราะว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้สามารถที่จะช่วยนะปัญหาเหล่านี้ได้เลยทีเดียวให้คุณนั้นกลับมามีผิวหน้าที่ดูดีได้อีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะคะแล้วก็ขอคำแนะนำจากคุณหมอกันดีกว่าค่ะตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะคุณหมอมุ้ยแพทย์หญิงสุธาสินีปิ่นปราณีจากลากราซคลินิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆมีหลายคนมากๆนะฮะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหลุมสิว
สิวใช่ค่ะ
นะคนไข้เยอะไหมคะที่มารักษากับคุณหมอ
เยอะค่ะ เพราะว่าคือสมัยก่อนเนี่ยการรักษาสิวเนี่ยยังไม่ค่อยพัฒนา
ฮะ
เพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนก็จะไม่ค่อยรักษา
ค่ะ
เป็นเยอะก็ไปบีบไปอะไรหรือว่า
อืม
รักษาเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลตามมาก็คือเรื่องของหลุมสิวเยอะมาก
ฮะฮะ
แล้วก็
ค่ะ
สมัยก่อนเทคโนโลยีเรื่องเรื่องรักษาหลุมสิวเนี่ย มันก็พัฒนามาเยอะมากนะคุณม้าตั้งแต่สมัยก่อนเอาเอากรดหยอดเข้าไปในหลุมนะคะคุณเอาไม้จิ้มฟันทำให้เกิดเป็นแผลแล้วก็มีการกระตุ้นเนื้อ
เออเหรอคะ ฮะ ฮะ
พัฒนาขึ้นมาก็จะมีเลเซอร์เลเซอร์อะไรก็แล้วแต่มีเลเซอร์ซึ่งไปเหมือนกับขูดหน้าหรือมีเครื่องกรอหน้าที่เราเรียกว่า
ฮะฮะ
dermabrasion สมัยก่อนเลเซอร์กรอหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็
อืมอืม
Fraxel Fraxel แต่ว่า
ฮะ
เทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ยข้อเสียก็คือหนึ่งถ้าบางทีมันได้ผล แต่ว่ามันก็จะมีผลข้างเคียงตามมาก็คืออย่างสมมติขัดหน้า
ฮะ
dermabrasion คุณม้าก็ต้องปิดหน้าเป็นมัมมี่ไปสิบวันเพราะว่าเลือดเต็มไปหมดเลยเหมือนเราเอาเอาเอากระดาษทรายมาขัดอย่างนี้นี่คือสมัยโบราณ
เออ ฮะฮะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นผิวเราก็จะ sensitive กับแดดไปอีกหกเดือน
อ่าฮะคือโดนแดดปั๊บก็จะ
บางที ผิวเรียบขึ้นแต่ได้ฝ้ามาแทน
เห่อแดง อ้าว
อ่ะอันนั้นคือคือข้อเสียของเทคโนโลยีเก่าหรือแม้แต่พวก
ฮะ
Fraxel Fraxel เนี่ยก็พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ไอ้พวกนี้ค่ะแต่ว่าบางหลุมบางชนิดก็ยังยังไม่สามารถที่จะให้ผลการรักษาที่ดีใน
อ
Fraxel เพราะฉะนั้น
ืม
คนไข้หลุมสิวเนี่ยเป็นคนไข้ที่ บางทีน่าสงสารเพราะว่าบางทีบางท่านเนี่ยไปผ่านการรักษาอะไรมาเยอะเยอะแยะมากมายเสียสตังค์บางที
เยอะแยะมากมาย ฮะ
ฟังคนไข้เล่าเนี่ยบางทีตกใจเพราะหลายแสน
ฮะ
นะคะไม่ว่าจะใช้ ซี โอ ทู หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุมันก็คือมาจากการที่เราเป็นสิวแล้วก็ไปบีบพอบีบปั๊บก็เป็นแผล
ค่ะ
แล้วมันก็จะกลายเป็นแผลเป็นถูกไหมคะนั่นก็คือสาเหตุของมันแต่ตอนนี้เนี่ยพอมันเป็นหลุมสิวแล้วเนี่ยมันมีการแยกประเภทไหมคะรอยแผลเป็นว่ามันจะถึงขนาดไหนกันเนี่ยคุณหมอ
ถูกใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็เอาเรื่องหลุมสิวอย่างเดียวหลุมสิวเองก็มีหลายแบบคือหลุมสิวบางหลุมก็จะฐานกว้างๆเป็นแอ่งลึกๆบางหลุมก็จะเหมือนเออเป็นเป็นจิกเข้าไปเขาเรียก
ฮะ อืม ฮะ
ice pick เหมือนปากแคบๆแต่ข้างในลึกเชียว
อ๋อเหรอฮะ
อ่า ice pick หรือบางหลุมก็จะเป็นมันมันจะมีลักษณะของมันซึ่งก็ขึ้นกับลักษณะของสิวดั้งเดิมที่เป็นอย่างไรนะคะแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
เออหลุมแต่ละชนิดเนี่ยก็จะตอบสนองไม่เหมือนกันอีก
ฮะ
หลุมฐานกว้างนี่ก็อาจจะตอบสนองได้ดีกว่าส่วนไอซ์พิกเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ ที่ลึก
ยากสุดที่ลึกๆเพราะปากมันเล็กไงคุณม้าอ่ามันก็จะรักษายาก
ๆอ๋อกว่าจะเติมเต็มขึ้นมามันก็จะยากขึ้น
ใช่ค่ะมันก็จะรักษายากขึ้น
ไม่อยากจะถามวิธีป้องกันแต่ก็ถามให้คุณผู้ชมหลายๆคนนะให้คุณหมอตอบเองเลยดีกว่าเราจะป้องกันอย่างไรที่ไม่เกิดหลุมสิวคะ
คือเรื่องสิวเนี่ยมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยนะคะเด็กๆสมัยนี้ก็โตกันเร็วๆสิบกว่าก็สิวเต็มแล้วสิบเอ็ดเนี่ยสิวเต็มหน้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเลยก็คือถ้าสมมติเป็นสิวป้าบคงต้องรับการรักษากับแพทย์
ฮะ อืม อ่าฮะฮ่าฮ่าฮ่า ค่ะ ฮะ อืมเรารักษาได้ใช่ไหมฮะคุณหมอ
ก่อนอย่าไปดูแลเอง เรารักษาสิวได้นะคะรักษาสิวถ้าเรารักษาสิวถูกวิธีมันก็จะไม่ก่อให้เกิดแผลเป็นตามมานะคะอันนี้คือกรณีที่คนที่ยังเป็นสิวแล้วยังไม่เกิดหลุมสิว
อืม ฮะ
แต่ถ้าคนที่เกิดหลุมสิวแล้วเนี่ยอันนี้นี่ก็ไม่ต้องท้อแท้ใจเพราะว่าบางคนเนี่ยเสียบุคลิกภาพบางคนก็จะ
อืม
เหมือนกับเวลาไม่กล้าสบตาเรานะคะบางคนเป็นหลุมสิวเนี่ย
อืมอืม
ไม่กล้าสบตาคุยกันตรงๆจะอายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอมีเทคโนโลยีนี้เนี่ยคนไข้ก็จะจะ
ฮะฮะ
happy มากขึ้นค่ะ
ค่ะ เราสามารถที่จะทำให้หลุมสิวที่คนไข้เป็นอยู่เนี่ยเรียบเนียนกลับมาเหมือนเดิมแบบหายอย่างปลิดทิ้งนี้ได้ไหมหมอ
เออจริงๆปริดถามว่าปริดก็ได้คุณมาเพราะว่าสมมติหลุมสิวเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้ลึกมากนึกถึงนึกถึงหลุมลึกๆเหมือนเราตัดผมอะคุณมาถ้าถ้าเราตัดผมเยอะผมเราสั้นเยอะเราก็ต้องใช้เวลามากกว่า
ฮะ ฮะ ค่ะ
ในการที่จะทำให้ผมยาวถูกไหมฮะเหมือนกับคนที่ผมยาวแล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่าเหมือนกับหลุมเหมือนกันถ้าคุณมาต้นทุนแย่คือหลุมลึกคุณมาก็ต้องใช้เวลามากกว่าคนที่เขาต้นทุนน้อยกว่าคือหลุมตื้นนี่คือนี่คือเหตุและผลเลยเพราะฉะนั้น
ฮะ อืม
แต่ถามว่าถ้าหลุมลึกมากมากเนี่ยสามารถที่จะรักษาแล้วกลับมาเป็นผิวเรียบตามปกติได้หรือเปล่าหมอหมอตอบว่าได้
ค่ะ
แต่จำนวนครั้งอาจจะต้องมากกว่าคนที่
อืม
หลุมสิวไม่ลึกมาก
อืม
นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกคนสามารถรับการรักษาได้และผลการรักษาดีค่ะ
ฮะ ค่ะ เอาละค่ะเราจะรักษากันอย่างไรฮะเดี๋ยวจะต้องให้คุณหมออธิบายแล้วฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเรื่องของหลุมสิวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยกังวลมากๆที่เป็นแล้วแล้วมันก็ไม่มีทางรักษาที่จะหายได้เลยหรือบางคนทำมาก็ได้แค่
ค่ะ กังวลมาก ค่ะ
ประมาณหนึ่ง
ใช่ อันนี้อันนี้คือคือเหตุผลหลักเลยเพราะเวลาตรวจไข้ซักประวัติไข้เนี่ยทราบเลยว่าทุกคนเนี่ย ที่มามาเจอหมอตอนเนี้ย ส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยผ่านทุกสิ่งอย่างมาแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ผลอย่างที่บอกคราวนี้เทคโนโลยีนี้เราเราเราเอ่อเรียกว่าโปรแกรม
ค่ะ ค่ะ
Miracle Deep Gold นะคะ เออเราก็คือจะผ่าน คลื่นวิทยุที่ซอยเป็นหน่วยย่อยคลื่นวิทยุคือ radio frequency ซึ่งสมัยก่อนเรารู้กันในเรื่องของยกกระชับ
ฮะ
แล้วเราก็มาซอยเป็นหน่วยย่อยเป็น fractional อันนี้เราเรียกว่าเป็นหัวหัวทิปซึ่งเราใช้หนึ่งคนต่อหนึ่งเคสนะคะ ที่ต้องใช้เป็นทองคำเพราะว่าทองคำบริสุทธิ์ เวลาสัมผัสหน้าแล้วไม่มีการแพ้ โอกาสเกิดการแพ้โลหะไม่มีนะคะแล้วก็เนื่องจากทองคำบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นการกระจายคลื่นวิทยุทำให้เกาะความร้อนลงไปในชั้นระดับผิวหนังด้านล่างเนี่ยก็จะมีได้มากกว่านะคะ
อืม
นี่คือข้อดีของหัวทิพย์ทองคำนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนว่าหนึ่งคนก็ใช้กันหนึ่งหนึ่งเคสมันสมัยโบราณเนี่ย
อืม
ที่เราเลเซอร์กันเนี่ยความร้อนเนี่ยมันจะเกิดที่ผิวด้านบนมากกว่า
ฮะ
ความร้อนที่ลงไปใต้ผิว
อือหือ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้บางคนทำแล้วก็จะต้องมีเสี่ยงต่อการเกิดรอยดำที่ผิวด้านบนถูกไหมคะแถมหลุมก็ไม่ค่อยตื้นเพราะความร้อนที่เราต้องการให้ลงไปข้างล่างมันดันลงไปน้อย
อ่า ฮะ อือหือ
อันนี้เขาก็พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเป็นในปัจจุบันเนี่ยให้เป็นเรื่องของให้มีความร้อนข้างบนน้อย
อืม
ให้ความร้อนลงไปในชั้นหนังแท้มากเพราะฉะนั้นก็จะไปกระตุ้นคอลลาเจน
ฮะ
ให้มีการสร้างการเสริมก็มาเสริมหลุมที่เต็ม ให้ตื้นขึ้นได้นี่คือหลักการในปัจจุบันเพราะฉะนั้นข้อดีก็คือ
อืม
ผลที่ได้ดีกว่าและไม่ต้องกลัวเรื่องรอยดำ หรือรอยเบิร์นหลังทำค่ะ
ฮะ เวลาวันทำงานของ Miracle Deep Gold เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนกับการทำเลเซอร์ทั่วไปไหม
เออหลักการทำงานคุณว่าหมายถึงหลักการทำงาน
หลักการในเวลามันมันมันเข้าไปทำงานเนี่ยเหมือนมันเหมือนกับยกกระชับอย่างนี้ไหมคือยิงยกกระชับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อโอ อ่า คือให้ให้นึกว่าหลุมสิวเนี่ยมันเกิดจากเวลาเรามีแผลแล้วมีเยื่อพังผืด
ฮะ
แล้วคอลลาเจนตรงนั้นก็หายไป
อืม
ถูกไหมคะมันถึงเป็นเป็นเป็นหลุมลงไปเพราะฉะนั้น
ฮะ ฮะ
เราจะต้องทำวิธียังไงก็ตามให้ไปกระตุ้นคอลลาเจนตรงนั้นพร้อมกันไปสลายพังผืดหลุมก็ถึงตื้น
อืม ฮะฮะ ฮะ
คราวนี้ข้อดีของการใช้คลื่นวิทยุอันเนี้ยผลพลอยได้นอกจากไปกระตุ้นคอลลาเจนแล้วหลุมตื้นขึ้นเนี่ย ก็ยังทำสาสามารถที่จะทำให้มีเรื่องของ tightening คือทำให้หน้าตึงหรือยกกระชับได้นี่คือผลพลอยได้
ฮะ อื
ของการใช้โปรแกรม
ม
Miracle Deep Gold เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนไข้หมอเนี่ยมารักษาเรื่องหลุมเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยนะคะหลุมตื้นขึ้นแต่ว่าหน้าเรียวขึ้นด้วยนะคะและนอกจากนี้อย่างที่เราทราบว่ามันคือ
ฮะ อืม
fractional เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาใช้ในรายที่ไม่ต้องถึงกับเป็นหลุม
ฮะ
แค่มีริ้วผิวไม่เรียบริ้วรอย fine wrinkle ถูกไหมคะหรือว่ารูขุมขนใหญ่
อืม
หรือผิวห้อยไม่มากอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะนำมาใช้โปรแกรมนี้ได้หรือแม้แต่ในอเมริกาเองเนี่ย คนผิวปกติเลยเนี่ยนะคะเขาก็เอาตัว Miracle Deep Gold เนี่ยมาใช้เป็นการ rejuvenate หน้า
อ่าก็คือการบำรุงผิว
ทุกเดือน ใช่ค่ะการไปกระตุ้นคอลลาเจนแทนการใช้เครื่องเลเซอร์ตัวอื่นเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าความร้อนที่ได้มันลงเป็นลึก
อืมอืม ฮะ
นะคะแล้วก็มันทำให้ผิวข้างบนเรียบได้
ก็คือลงไปลึกเพื่อที่จะทำให้คอลลาเจนนั้นมันกระเตื้องขึ้นมา
ถูกใช่ค่ะกระตุ้นให้มีการสร้างแล้วก็มีการหดตัว
อืม อ่า
ค่ะค่ะ
นะครับไอ้ตรงหลูหลุมเนี่ยมันก็จะดูตื้นขึ้นหลังจากที่คอลลาเจนสร้างขึ้นมาแล้วอ่าอันนี้เป็นต้น
ตื้นขึ้น ถูกใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เวลาเราทำเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเจ็บกว่าปกติหรือว่าจะเหมือนคล้ายๆกับทำ Fraxel หรืออะไรอย่างนี้ไหม
เออก่อนทำเราก็ต้องป้ายยาชา
อ๋อ
ทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาทีนะคะแล้วก็ขั้นตอนการทำก็จะสลับซับซ้อนกว่าการใช้เครื่องมือแพทย์ตัวอื่นนิดนึงเพราะว่าเราต้องเตรียมผิวให้แห้งคือหลังจากเช็ดยาชาล้างหน้าเสร็จเราก็จะต้องมีการเตรียมผิวให้แห้งก็ต้องเอาโบรไดมาเป่าเพราะอันนี้สำคัญถ้าผิวไม่แห้งเนี่ย
อ่า
คลื่นวิทยุก็ลงไปไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นยิงไปก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของผลเพราะฉะนั้นหมอถึงเรียนตรงนี้นิดนึงว่า
ฮะ
ในเรื่องของการเลือกสถานที่หรือเลือกคุณหมอสำคัญ
ฮะ
เหมือนกันเพราะว่ามันมีเรื่องของเทคนิค
ฮะ
เข้ามาเกี่ยวในเรื่องของการทำให้ผลการรักษาดีขึ้นนะคะเพราะถ้าเราเตรียมผิวไม่ดีเรายิงไม่ถูกวิธี
ค่ะ อื ม ค่ะ
ผลการรักษามันก็จะไม่ได้ดีเท่าที่ควร
อือฮึ หนึ่งครั้งที่ทำไปนะเราจะเห็นผลทันทีอย่างชัดเจนไหมฮะหรือว่าเราต้องรอเวลา
ค่ะ เอ่อเท่าที่หมอรักษาคือจริงๆหมอยิงตัว Miracle Deep Gold เนี่ยมากเป็นอันดับต้นๆในประเทศเลยนะคะค่ะแล้วก็ตอนแรกที่บริษัทเอาเครื่องเข้าก็มาให้เราทำ
ฮะ
study นะคะ คนไข้ที่หมอตามผลอยู่เนี่ยต้องบอกว่า happy มากทุกรายนะคะทุกรายต้องบอกว่า Miracle Deep Gold เป็นอะไรที่ด้วยส่วนตัวหมอคิดว่าคุ้มสตังค์
ค่ะ
คนไข้เพราะว่าได้เรื่องคอลลาเจนเยอะมากแล้วได้เรื่อง tightening นะคะค่ะถ้าไม่เกี่ยงว่าหลังทำมันมีหน้าแดงนิดนึงนะคะครั้งต่อครั้งที่ทำเนี่ยเราก็จะเห็นว่า
อืมอื มอืม ค่ะโอเค
ผิวตื้นขึ้นเรียบขึ้น
อืม อืม
สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้น
ค่ะแต่มันไม่ทำให้มันมีความรู้สึกว่ากลับมามีความคล้ำหรือว่าเป็นรอยฝ้า
เนื่องด้วยอย่างที่เรียนคุณมาว่าถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ย
ค่ะ
ที่สิ่งที่กลัวมากในการรักษาหลุมก็คือทำเลเซอร์รักษาหลุมแล้วหลังทำเนี่ยน่าจะมีโอกาสเป็นฝ้าหรือเป็นรอยดำตรงนั้นมากนะคะเพราะว่าความร้อนมันมาอยู่ข้างบนเยอะแต่ตัว
ค่ะ
Miracle Deep Gold ในมือหมอเองเนี่ยหมอยังไม่เคยเจอใคร
อืม
ที่มีรอยดำหลังทำ
อืม
แล้วก็ข้อดีคือวันรุ่งขึ้นสามารถที่จะแต่งหน้าได้
อ๋อค่ะค่ะ
สามารถที่จะมี activity แต่งหน้าได้ตามปกติมันก็จะเหมือนมีสะเก็ดเล็กๆๆแปะอยู่
อืมอืม อืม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 
สองสาม วันเราล้างหน้ามันก็หลุดไปเอง
อืม
นะคะค่ะประมาณนั้นอย่างที่เรียนผลค่อนข้างดีค่ะ
ค่ะ เอ่อหลังจากทำแล้วเนี่ยเราต้องดูแลฟื้นฟูสภาพผิวของเรายังไงบ้างนะคะคุณหมอ